สวัสดียามเช้าครับ วันนี้วันที่ 7 กรกฎาคม ปี 2564 ครับ ครับบรรยากาศยามเช้าครับ วันนี้ที่ประเทศเกาหลีใต้ครับ เก็บบรรยากาศวิถีชีวิต เกษตรกรชาวเกาหลีใต้ครับ นี่ตูคอนครับ แปลงนี้จะเป็นแปลงข้าวโพดครับ เป็นข้าวโพดเหลืองบ้านเราครับ นี่เป็นบรรยากาศครับ ป่าข้าวโพดครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลครับ เป็นทะเล วันนี้เราทำงานใกล้บ้านครับ เราเดินเท้าเอาครับ นี่ครับพี่น้อง ถ่ายมีโอกาสถ่ายบ้านเกาหลีให้ดูครับ นั่นภูเขาสวยมากเลยครับภูเขาสวยมาก อันนี้ทางเดินไปทำงานครับ วันนี้เราไปทำงานครับโน่นฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลครับ นั่นครับเป็นเรือประมงครับ ประเทศเกาหลีใต้ครับ นี่ครับเป็นเฮาส์ครับนี่เขาตากหอมแดงครับ เก็บข้าวโพดเสร็จ ก็จะปลูกหอมแดงต่อครับ เกาหลีใต้ครับเกษตรทำได้ตลอดปีครับ ระบบจัดการน้ำเขาดีครับ ดูร่องน้ำครับ เกาหลีใต้ระบบจัดการเขาดีครับ ใช้ชีวิตอยู่ในเกาหลี4 ปีครับ ปีนี้ปีที่4แล้วครับ วันไหนไปทำงานไกลก็นั่งรถไปครับ วันไหนมีงานอยู่ใกล้บ้านก็เดินเอาอย่างนี้แหละครับ นี่ครับบรรยากาศ ข้างบ้านครับมันเป็นเหมือนหมู่บ้านครับ เป็นหมู่บ้านบ้านนอกครับ เกาหลีใต้ครับ นี่ครับบรรยากาศนี่บ้านโบราณเก่าๆครับ เกาหลีใต้ครับ บ้านร้างครับ นี่ครับดูภูเขายามเช้าครับ ภูเขายามเช้า <coughs> ประเทศเกาหลีใต้ครับ วันที่ 7 กรกฎาคมปี 2564 ครับ เราทำคลิปไว้ครับ เพื่อไปลง YouTube ครับ กลับไปบ้านครับ เราจะได้เก็บบรรยากาศ ความรู้สึกดีๆ เก็บไว้ดูครับเผื่อเรากลับบ้านไป อาจจะคิดถึงประเทศเกาหลีใต้ครับ นี่ครับ ข้างทางจะเป็นข้าวโพดหมดเลยครับ ก่อนเขาจะปลูกข้าวโพดก็จะปลูกมันฝรั่งครับ ปลูกมันฝรั่งเสร็จเขาจะปลูกหอมครับ หลังจากเก็บหอมเสร็จเขาก็ปลูกมันฝรั่งครับ วนเวียนอยู่อย่างนี้ครับ นี่ครับข้างทางเรา มีแต่ข้าวโพด <coughs> ข้างทางเรามีแต่ข้าวโพด บรรยากาศครับ ยามเช้า ตี 5:20ครับประเทศเกาหลีใต้ครับ นี่ครับภูเขายามเช้าครับ ภูเขาสวยๆครับ ไอหมอกไอควันครับ นี่ครับร่องน้ำเกาหลีครับ ดูครับบรรยากาศช่วงเช้า สดชื่นครับ วันนี้อุ่นพยากรณ์อากาศมีฝนนิดหน่อยครับ มีฝนนิดหน่อยมีฝนนิดหน่อย ครับผมนี่ครับ วิถีชีวิตเกษตรกรประเทศเกาหลีใต้ครับเอาครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ